TP-Link Archer BE50 ตัวนี้เบาหน่อยครับ 9,990 บาทฮะ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ครับ
iHAVECPU นะครับผมเปา iHAVECPU ครับ
คิว iHAVECPU ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาให้ดู TP-Link อีกหนึ่งตัวคือเป็นเราเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือ
ครับผม
TP-Link ตัวรองแล้วกันนะ
ครับผม
ตัวเบาๆแล้วก็จะ TP-Link ตัว Archer BE 550 เนาะ
อืม
BE 9300 เป็น Tri-Band Wi-Fi 7 เช่นเคยนะแต่ว่าราคาเนี่ยจะย่อมเยาขึ้นมาหน่อยนะคุณคิวนะครับ
อ๋อ ครับ
9,990 แล้วก็มี Limited Lifetime Warranty ด้วยนะครับ
ได้ไฟ 7เหมือนกันนะ
ได้ Wi-Fi 7 เหมือนกัน แต่ว่าความเร็วอาจจะต่ำลงนิดนึงนะครับ
ครับ โอเค
แล้วก็ราคามันลดลงเท่านึงอะ
เออเยอะนะเป็นหมื่นนะนะครับ
เท่าตัวนะครับ
ใช่
แต่ว่ายังคง Wi-Fi 7 เหมือนกัน ก็คือยังเป็นRedefine Wi-Fi router อยู่ก็คือมาพร้อมมาตรฐานที่เป็น Wi-Fi รุ่นใหม่ล่าสุดคือ Wi-Fi 7 นะครับแล้วก็จะเป็นตัว
ครับ
Blazing Fast นะครับ ตัวนี้จะความเร็วอยู่ที่ 9,214 Megabit per second
โอ้โหก็แรงอยู่ดีอะนะ
แต่ก็เร็วมาก ๆ อยู่แล้วนะครับแล้วก็รองรับ
ใช่ครับ
Tri-Band Wi-Fi 7 นะครับ
ครับ
แล้วก็คือให้อุปกรณ์ให้คุณทำงานอย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพทั้งการเล่นเกม
อืม
4K 8K อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เล่นเกม AR VR ได้หมดนะแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ด้วยความรวดเร็ว เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาถ่ายไฟล์กล้องกันลงน้องลงแนอะไรคุณคิวครับ
โอเค โอ้ยหลายกิกนะครับ
เป็นร้อยร้อยกิกนะครับใช่รองรับ
ใช่ เพราะเน็ตนี่ต้องแรงมากนะครับนะ
ถูกต้องฮะ รองรับ MLO เช่นเดียวกันนะคือการใช้งาน
ครับผม
Multi Link Operation ก็คือแยกกันทำงานได้นั่นเองลด latency ลง
ครับ
การเพิ่มทำงานที่มากขึ้นนะครับกิจการมากขึ้นนั่นเองครับ
อืม เสถียรนะครับ
จะมีพอร์ตแลนหลักๆมาเนี่ยที่ผมเห็นดูนะฮะ จะมีพอร์ตแลน5ช่อง
ห้าช่องทั้งหมด
ที่เป็น 2.5 Gigabit LAN เอาจริงแล้วพอร์ตแลน2.5 Gigabit พอแล้วนะ
ครับ
พอแล้ว
อ่า
5 ช่องนะครับ แล้วก็มีพอร์ต
ครับผม
WAN เนี่ย1ช่องนั่นเองนะครับโอเค
อืม
แล้วพอร์ต อ๋อมันจะแบ่งเป็น 5 ช่อง ก็คือพอร์ต WAN 1 ช่องสีฟ้า
ครับ อ๋อ
แล้วก็พอร์ตปกติเนี่ย4ช่อง แต่ทั้งหมด
สี่ช่อง
5 ช่องตรงนี้จะรับ 2.5 Gigabit LAN สุดเลยนะครับ
หมดเลยนะครับ
ก็คือ เชื่อมต่อได้แบบไว
ครับผม
ส่งถ่ายข้อมูลได้ไวนะครับ Maximum Coverage ครับ
อืม
การปรับแต่งสัญญาณ Wi-Fi ให้มีประสิทธิภาพ และการติดตั้งเสาในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับมี beamforming เหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับผม
เหมือนตัวอย่างนั่นแหละนะครับ ก็คือช่วยลดการรบกวนอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับรองรับ
อ่า
Easy Mesh เหมือนเช่นเคยนะ
Easy Mesh เหมือนกัน
ใช่ ก็คือการเชื่อมต่อผ่าน
หลายๆเราเตอร์ได้
หลายๆเราเตอร์นะครับ ถ้าคุณมี
ใช่
TP-Link หลาย ๆ ตัว
ใช่ครับ
ก็เชื่อมต่อผ่านเทคโนโลยีว่า Easy Mesh
ใช่ก็ไปเรื่อยๆทั้งบ้านเลย
นะครับก็ ให้มันตั้งเป็นเครือข่าย Wi-Fi ซะเป็น
ครับ
Mesh Wi-Fi ซะ
ครับผม
เล่นที่ไหนก็ได้นะเล่นไหนก็ได้นะครับ
อ่า
แล้วก็
นะครอบคลุมทั้งบ้านนะครับ
ใช่ฮะ แล้วก็มี Easy Setup and Use นะครับ ก็คือมีแอปตัว
อืม
Tether
เทเทอร์เหมือนเดิมนะครับ
นะครับเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือเป็นตัวเบาลงอย่างมี Home Shield ป้องกันนะครับ มี Great Compatibility ก็คือรองรับกับ Wi-Fi ทุกรุ่น
ครับผม
อินเทอร์เน็ตเนี่ยขอให้มีโน้ตบุ๊กรุ่นไหนก็ตาม
ครับ
PC มือถือรุ่นไหนก็ตาม ขอให้รับ Wi-Fi เถอะนะครับก็ใช้ได้หมดแล้วก็ ISP Internet Service Provider
อืม ใช้ได้หมด ใช่ครับ อืม ครับ
เช่น AIS True ก็ได้หมดเช่นเดียวกัน
AIS ทุม ได้หมดเลยนะครับ
Wi-Fi 7 ครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7 ด้วยนะครับคือเทคโนโลยีล่าสุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยก็คือมันจะไม่สูงเท่าตัวบน
อืม ครับ ครับผม แต่ก็ไตแบนเหมือนกัน
Tri-band เหมือนกันแต่ไม่เร็วเท่าตัวแต่ถ้าตัวบนแค่นี้ก็เร็วมากแล้วนะ
อืม ใช่ครับ แค่นี้ก็เร็วแล้ว
เน็ตบ้าอะไร5กิก
อื
นะครับก็คือความเร็วสูงสุดเนี่ย
หน้าหก
9,214 เมกะบิต per sec เป็น tri-band แบ่ง
ครับความเร็วรวมนะ
ใช่ครับแบ่งมาเป็น6กิกะเฮิรตซ์เนี่ยนี่คือความถี่นะ
มา ครับผม
ก็คือ 5,760 เมกะบิต per sec นะครับแล้ว5กิกเนี่ยก็คือ 2,880 เมกะบิต
ครับ 2,800
per sec ครับ
ครับแล้ว 2.4
แล้ว 574 เมกะบิต per sec นั่นเองนะครับแล้วก็พอร์ตแลนที่มันเป็นความเร็ว
ครับผม
2.5 กิกะบิตแลนนะครับมา 5 พอร์ตนะ
อืม ครับผม
5 พอร์ตมี Wi-Fi 7 320 MHz Channel width ที่กว้างยิ่งขึ้น สัญญาณกว้างขึ้นความเร็วสูงขึ้นมี
อืม
4K cam เหมือนเดิมนะครับก็มีอ่านข้อมูลแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลได้เร็วกว่า
ครับ Wi-Fi 6อีก
Wi-Fi 6ถึง 20% นะครับมี MLO ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ครับ
Multi
อืม
RU นะครับใช้ทรัพยากรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเสาเป็นเสา
ครับ
6 ตัว
หกเสานี้
เสารถ6เสา
ใช่ครับ
นะครับตัวจากอุปกรณ์ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็การใช้งานแบบผ่านพวกแบบ
อ่า
smart home นะเชื่อมต่อได้เยอะนะครับการเชื่อมต่อ
ครับ IoT ใช่ไหม
IoT คิดดีนะคิดได้พอแล้วตัวนี้พอแล้วจริงๆนะครับ
ครับผม
มีตัว Home Shield ป่ะ
Home Shield
Home Shield ป้องกัน malware นะครับการโจมตีภายนอก
กันมัลแวร์ใช่
Easy Mesh ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือการเชื่อมต่อผ่าน
ครับ
Mesh Wi-Fi
ใช่ Wi-Fi ตัวอื่นนะครับ
นะครับก็รองรับตัวนี้ก็รองรับมาตรฐาน Wi-Fi เช่นเดียวกันก็คือ 802.11 BE AX AC NAB รับหมดเลยความถี่
ครับผม ครับผม
tri-band อยู่แล้วนะ Wi-Fi 7 นะ
ใช่
6 กิก 5 กิก 2.4 ความใช่ความเร็วสูงสุดก็รวมกันแล้ว
2.4ตามลำดับนะครับ
9,214 เมกะบิต per sec ก็คือเวลาที่คุณเชื่อมต่อครบหมดเลยนั่นเองพอร์ตแลนเนี่ยให้มา
โอ้โห ครับผมแรงมาก
5 ช่อง
ก็เป็น 2.5 กิกะบิตหมดเลยนี่ครับกิกะบิต
กิกะหมด
กิกะบิต กิกะบิตหมดเลย
2.5 กิกหมดเลย
ห้าช่องเลยครับผม
2.5 กิกหมดเลยถ้าเป็นพอร์ต
อ่า
WAN พอร์ตแลนก็ให้มา 1 ช่องแล้วก็พอร์ต
ครับ USB 3.0 หนึ่งช่องนะครับ
ไม่ใช่พอร์ตปกติเนี่ย4ช่อง2.5 กิกบิตแลน4ช่อง
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่ครับ
แล้วก็ USB 3.0 อีก 1 ช่องเสาอากาศมี
ครับผม
6 ตัวนะเป็น high gain นะครับ
หกตัว ซ่อนไว้แล้วนะครับ
มี CPU มี Quad Core CPU อยู่ข้างในด้วย ก็รองรับเหมือนเดิมแหละ
อืม
MLO 4K 310 MHz Bandwidth Multi
ครับ
RU นะครับ Home Shield นะครับรองรับ
Home Shield
Mesh Wi-Fi รองรับ Easy Mesh นะครับ
ครับผม
เชื่อมต่อผ่านแอปอย่าง TP-Link Teletator App นี้ด้วยนะครับโอเค
อืมแล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กลงนะครับ
อันนี้จะบ้านขนาดคันนี้เป็นตัวรอง 9,990 เนี่ยมันก็ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ตัวเล็กกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวขอดูกล่องก่อนนะครับอันนี้คือกล่องของมัน
อืม ครับ กล่อง นี่
เห็นไหมอันนี้จะแบบจับต้องได้ง่ายขึ้นไม่ถึงหมื่นละ
ครับผม
เห็นไหม TP-Link BE 9003 นะครับ Tri-band Wi-Fi 7 Archer B50 ก็คือเหมือนว่าเป็นรองท็อปนั่นแหละ
นี่ ครับ
ง่ายๆนะครับ คือ Blazing Fast Speed ก็คือ
อื ม
3.6 เท่าเร็วกว่าเดิม
ครับ
นะปกติแล้ว
ถ้าต่อ Wi-Fi 7นะครับ
ใช่เห็นไหม Ultra Smooth นะครับ Lower Latency with Minimal Buffering นะครับ
ครับ
โอเค
อืม
Far Reaching Coverage ก็คือสามารถที่จะต่อแบบรองรับได้แบบมันจะปล่อยสัญญาณแบบ360องศาเลย
ใช่ก็คือวางไว้ไหนก็ได้อะนะครับมันก็จะปรับให้เองอืม
ใช่นะครับแล้วก็ Full Multi Gig Connectivity ก็คือจะมีโอ้ถ้าสมมติว่าเชื่อมต่อผ่านแบบมีสายเนี่ย5 ช่องเลยนะ
ครับมีห้าช่องเลย
การดีไซน์ก็เรียบหรูตามสไตล์นะครับอันนี้ก็เนี่ย
อ่านะครับ
Wi-Fi 7 ก็จะเอาแบ่งออกมามี6กิกรองรับโทรศัพท์อะไรเงี้ย5กิกก็รองรับโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยคือง่ายดาย
ครับแล้วแต่เครื่องไหนจะรองรับ
แต่จริงแล้วไม่มี multi-link นะ multi-link ก็คือสามารถที่จะแบบของใครของมันอะ
ของอ๋อแยกได้นะครับอืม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 
แยกดีไว้อะ แยกดีไว้ได้นะครับประมาณนั้นนั่นเองนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะมีต่างๆนานา
ก็มีทุกอย่างที่ตัวใหญ่เขามีแหละนะครับแค่มันเร็วไม่เท่าแล้วก็เล็กลงนะครับ
ใช่ ใช่อันนี้เป็น Home Shield นี่ Security อันนี้คือ Home Shield
อ่านะครับ
อันนี้เรียกว่า Easy Mesh
Easy Mate เนี่ยต่อ
ที่ต่อหลายๆตัวนะครับแล้วก็อันนี้
ต่อไปเรื่อยๆได้ ครับผม
VPN Client Support ก็มีตัว
มา
VPN ที่คอยจะป้องกันตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ครับผม
Great Compatibility คือเชื่อมต่อกับอะไรก็ได้
เชื่อมต่อกับอะไรก็ได้ใช
โทรศัพท์คอมอะไรได้หมดเห็นไหม
่ ครับในตัวจริงก็เป็นอย่างนี้
ตัวเราเตอร์ก็จะเล็กลง
อืม
อันนี้เล็กลงเลยนะ
เบาด้วยนะครับ
จริงแล้ววางแนวไหนก็ได้นะคุณคิว
อ่า
ไอ้วางแนวนี้ดีกว่า
มานี่มันจะเป็น
เท่กว่าอันนี้เป็นเสาข้างในนี่เป็น6เสานะ
นี่แหละได้ ครับผม
6เสาล้วนตรงนี้ขนาดก็จะเล็กลงดีไซน์สวยเหมือนเดิมเป็นหักอย่างนี้เห็นไหม
อืม ครับผม อืม
สามปุ่มมีปุ่มปรับไฟก็มีปุ่ม dot อย่างนี้ อันนี้เขียนโลโก้
ครับ
TP-Link ตรงนี้เป็นดำด้าน
นำด้าน
อันนี้ดำเงา
นำเงา
ใช่นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีพอร์ต
อ่า สี่
2.5 หมดเลยนะ
ครับพอร์ตแลนสี่พอร์ต
4 พอร์ตแล้วพอร์ต WAN
แล้วก็พอร์ตแวนอีกหนึ่งพอร์ต
2.5 1 พอร์ตนี่ USB 2.0 1 ช่อง
นี่ครับ
on off รวมๆแล้วก็คือไม่เป็นเราเตอร์ที่แบบเหมือนกับตัวที่เราเคยรีวิวไปนั่นแหละแต่ว่ามันตัวรองท็อปแต่สำหรับผมถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าแค่นี้สำหรับผมเนี่ยพอแล้วนะครับ
อืม ครับผม อืม
ก็ใช้งานได้แล้วจะเอาอะไรเยอะแยะ
อ่า จริง
แค่นี้ก็เยอะมากแล้วแล้วก็
2.5 กิกะบิตนี้ถ้าเน็ตเราก็ต้องแรงเหมือนกันนะครับเน็ตเราต้องถึงด้วย
ใช่เดี๋ยวก็ต้องแรงเหมือนกันใช่แต่นั้นถ้ามองว่าถ้าเป็นกองถ่ายเล็กๆก็ซื้อเถอะ
นะครับ อืม จริง
นะครับ เพราะว่าเราเตอร์ก็สำคัญเพราะคุณเลือกที่จะต่อแบบผ่านไร้สาย
ครับ อืม
คือถ้าเลือกเชื่อมต่อผ่านสายแลนนี่อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่
อ่านี่ก็แล้วแต่แล้ว
แต่ว่าสายแลนนี้ก็เป็นเราเตอร์ที่สำคัญนะ เพราะมันยิงสายแลนได้อันนี้ก็
ใช่มันเหมือนเป็น hub ดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เราก็เลือกตัวที่ต้องปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ดีๆได้ด้วย
ก็แบบตัวนี้นะครับใช่
ใช่ไหมครับคุณคิว นะครับดังนั้นเนี่ยตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi อย่างตัวเราเตอร์ที่เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกัน
อืม
ทั้งความเสถียรทั้งการแยก Multi-Link Operation ทั้ง MLO ทั้งการลดสัญญาณการลดแสงรบกวนต่างๆนานา
ครับ อืม ครับ อ่า
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเราเตอร์หนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ควรที่จะมีนะ
ใช่ควร home studio เงี้ยควรมีใช่นะครับ
ลงทุนน่าลงทุน Home Studio พวก
อืม
การเล่นเกมการเป็นสตรีมเมอร์นะครับเป็น
ใช่ควร
smart home
ครับผม
อุปกรณ์เชื่อมต่อเยอะๆ
อ่า
IoT เยอะๆหรือว่าเชื่อมต่อโทรศัพท์หลาย
ครับ
ๆ เครื่อง
อืม
หลาย device ดีกว่านะ
Wi-Fi 7 ก็สำคัญ
เราเรียก device ดีกว่าเพราะว่า device ทั้ง
ดีไว้กัน
Play ห้อง Play 5 ไอ้พวกนี้เชื่อม
ก็ดีไว้เหมือนกัน
Wi-Fi หมด
ใช่ครับ
โลวงลู่วิ่ง
เออ
ทีวี
โอ้หมดเลยนะครับ
โอ้มาหมดเลย
Wi-Fi 7นี่สำคัญนะถ้าจะต่อเยอะขนาดนั้น
นะครับใช่ครับดังนั้นนี่คือ
นะครับ
TP-Link Archer BE50 ครับ BE 9 3 Tri-Band Wi-Fi 7 เราเตอร์ที่มันราคาค่อนข้างเบา 9,990 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ
I have CPU
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่ครับ